แม่ชมเปิดบ้านต้อนรับผู้ออกแบบลาบูบู เอ็นดูน้องเกลกินขนมจีนโชว์ เรียกว่ามีแต่ของ rare item จริงๆ สำหรับมุมโปรดที่บ้านของชมพู่อารยา ที่เก็บสะสมพวกตุ๊กตาอาร์ตทอยน่ารักน่ารักไว้เยอะมากๆ และเรียกว่าของมันต้องมี แม่ชมมีแทบจะทุกตัวหายาก และล่าสุดยังทำเอานักสะสมกรี๊ดแทนชมพู่อารยาไปด้วย เมื่อแม่ชมมีโอกาสได้เปิดบ้านให้ผู้ออกแบบลาบูบูมาที่บ้านแบบเป็นการส่วนตัว แถมยังวาดรูปและแจกลายเซ็นให้อีก ทั้งแม่ชมและพ่อน็อตและลูกๆอย่างสายฟ้าพายุน้องแอบิเกล เรียกได้ว่าความสุขกันทั้งบ้าน โดยเฉพาะแม่ชม และลูกๆอย่างสายฟ้าที่ชอบวาดรูปอยู่แล้วก็ได้วาดรูปให้เห็นอีกแล้วว่าสวยมากๆ ตัวแค่นี้แต่ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆ ส่วนน้องเกลก็โชว์ความไร้เดียงสาให้ชมกันเบาๆ ด้วยช็อตที่กินขนมจีน เอ็นดูก็กินท่านี้โชว์ไปเลย